อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทย ปลุกวิญญาณนักสู้ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ออกมาร่วมปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เร่งรัฐบาล ยุติม็อบจาบจ้วง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัดบ้านอ้อมแก้ว ตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ นายอานนท์ แสนน่าน ผู้ริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดง อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทย ในฐานะประธานเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่น เรารักประเทศไทย เป็นประธานเปิดงาน รวมพลังอดีตสหายผกค.ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีนายศักดิ์ชัย พรหมโท ประธานกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย พันโทพิสิทธิ์ ชาญเจริญ ประธานที่ปรึกษาเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่น เรารักประเทศไทย นายปิยะผูกจิต อดีตสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ประธานผรท.ภาคอีสานตอนใต้ และนายโยธินลาเงินเฉลิม นางรังสินี แก้วสมุทร นายสมปองสมพันธ์เพียง ซึ่งเป็นอดีตสหายและผู้นำกลุ่มสมาชิก อดีตผกค.พร้อมด้วยสมาชิกแต่ละเขตงาน ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวนมาก นายอานนท์บอกว่าเนื่องจากมีกลุ่มบุคคล จาบจ้วง ต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีการโจมตีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ว่าเป็นกฎหมายที่มีปัญหา ปิดปากประชาชน ไม่เป็นประชาธิปไตย ซึ่งตนมองว่าการกระทำดังกล่าว เป็นการกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริง และใช้โซเชียลมีเดียในการขยายความ ซึ่งขณะนี้ประเทศต่างๆทุกประเทศ ก็มีกฎหมายให้ความคุ้มครองประมุข ถ้ามีการไปกระทำการที่จาบจ้วงและยังมีกลุ่มบุคคลไปร้องเรียนองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ให้สนับสนุนการยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งถือเป็นการชักศึกเข้าบ้าน และมองว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้กำลังนำมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาเล่นการเมือง เพื่อสร้างเงื่อนไขความขัดแย้ง เราจึงจำเป็นต้องออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ และสนับสนุนการใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้านนายศักดิ์ชัยพรหมโท ประธานกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเปิดเผยว่าผู้ร่วมสมาชิกที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้จะเป็นอดีตสหายสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ซึ่งตนก็มองว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มีสองมูลความผิด คือหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ และอาฆาตมาตร้าย สำหรับคนปกติคือคดีหมิ่นประมาทและคดีขู่ฆ่าเอาชีวิต ในเมื่อคนธรรมดาสามัญกฎหมายก็ยังต้องคุ้มครอง หากมีมูลฐานความผิดเดียวกัน แล้วทำไมองค์พระประมุขผู้ทรงเป็นรัฐาธิปัตย์สำคัญยิ่งต่อความมั่นคงของชาติ กฎหมายจะไม่คุ้มครอง มีนักการเมืองที่มีความคิดล้มเจ้าเข้าไปร่วมการชุมนุมและสนับสนุนเงินทุนแก่แกนนำปลดแอกตัวเองก็ยังฟ้องร้องคดีหมิ่นประมาทได้แล้วเหตุไฉนจะยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จะให้พระเจ้าแผ่นดินได้รับความคุ้มครองน้อยกว่าตนเองจะได้รังแกพระเจ้าแผ่นดินได้ตามอำเภอใจเช่นนั้นหรือผู้นำอดีตสหายผกค.พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกล่าวอีกว่าที่ผ่านมาการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมักเกิดจากการใช้ข้อความอันเป็นเท็จโกหกใส่ร้ายป้ายสีแทบทั้งสิ้นไม่ได้นำความจริงมาพูดอย่างตรงไปตรงมา การแอบอ้างว่าให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วจึงจะพูดหรือวิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ได้นั้นไม่ใช่เรื่องที่เป็นจริงเพราะคนที่จ้องจะใส่ร้ายสถาบันโพลธนาโฆษณาทำสงครามไซเบอร์ล้มเจ้าไม่หยุดหย่อน พวกที่เรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นี้ล้วนแต่ปากว่าตาขยิบมีผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะตนเองกระทำผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือสนับสนุนผู้คิดล้มเจ้าแต่กลับมาเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง คนมีผลประโยชน์ทับซ้อนเช่นนี้น้ำหนักคำพูดไม่มีเลยทำเพื่อให้ตัวเองรอดหรือทำเพื่อให้พวกตัวเองรอดไม่ได้กระทำโดยบริสุทธิ์ใจอย่าให้น้ำหนักให้มากนักหากไม่ได้หมิ่นประมาทหรืออาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องเดือดร้อนกินปูนร้อนท้องไปทำไมการบังคับใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ส่งผลดีต่อสังคมมากกว่าผลเสีย ในปัจจุบันที่เห็นชัดเจนก็พบว่ามีการกระทำความผิดชัดแจ้งไม่ได้มีการกลั่นแกล้งไม่เป็นธรรมในการบังคับใช้กฎหมายแต่อย่างใดเลย พวกเราชาวผรท.อดีตสหายผกค.เก่าขอสนับสนุนการบังคับใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และต่อต้านการยกเลิกใช้กฎหมายดังกล่าว